RNA ก็จะไม่มี deoxy ก็จะกลายเป็น adenylic acid นะครับหรืออะดีโนไซน์หรืออะดีโนซีนโมโนฟอสเฟต เท่านั้นเองจะไม่มีตัว D แล้ว โอเคปะเผื่อว่าเราไปเจอพวกนี้ adenylic acid guanylic uridylic เราจะได้รู้ว่าโอเคพวกนี้คือนิวคลีโอไทด์ นะครับคือนิวคลีโอไทด์ ทีนี้อันนี้อย่างที่บอกว่าในสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิด นะครับหลักของชากราฟบอกว่าสัดส่วนของ AT กับ GC มันจะใกล้ๆกันเท่าๆกัน แบบนี้ เอาดูสิ AT 31 A มันจับกับ T 31 กับ 31 G จับกับ C มันก็ต้อง 19 กับ 18 เห็นปะคือในเซลล์เนี่ยมันจะมีใกล้ๆกันคือ A มันต้องจับกับ T เพราะฉะนั้นปริมาณมันต้องใกล้กันไม่งั้นมันจับกันไม่พอ G ต้องจับกับ C เห็นปะดูปริมาณ อัตราส่วนมันจะเท่ากันเห็นปะ1 ต่อ 1เนี่ย1 ต่อ 1อย่างนั้นเลย นะตรงนี้คือหลักของชากราฟที่บอกว่าอัตราส่วนของ A T และ GC ต้องเป็น1 ต่อ 1 ตลอด นะครับหรือใกล้เคียง นี่ก็คือนักวิทยาศาสตร์ที่ทำการคิดค้นเกี่ยวกับ DNA แล้วก็โครงสร้าง DNA นะครับก็จะมีแฟรงกินอีกคนหนึ่งที่เขาศึกษา X-ray diffraction อันนี้มันก็จะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับว่าเขาศึกษาเป็น X-ray และเป็น pattern ออกมาเลยนะครับหรือว่าชากราฟเนี่ยที่บอกเมื่อกี้เนี่ยว่าชากราฟเป็นคนอธิบายเกี่ยวกับสัดส่วนของเบสใน DNA ว่าจะต้องมีอัตราส่วนที่เท่ากัน อ่ะก่อนที่จะขึ้นอันนี้ของวัตสันแอนคริก พักสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน ดีไหม เยอะไปป่ะ
ภาษาอังกฤษล้วน เอาเป็นภาษาไทยแล้ว สักตัวกูก็จะไม่ให้ส่ง ได้ไหม
ไปแอดให้ก็ได้ยัง
ไลติ้ง
ในออน
ไม่ได้
ไม่ใช่หมายถึงว่าไปแอดใน เทป แอดเทคได้ยัง ยังไม่ได้เหรอ ตายแล้วแสดงว่าเราสองคนเป็น
ต้องรอวันศุกร์
แต่
ให้อาจารย์อยู่ ไฟ ใบที่ให้เขาเซ็นเพิ่มอ่ะมีเหลือเปล่า ใบที่ให้เขาเซ็นเพิ่มอ่ะมีเหลือเปล่าใบ
แอด แรก เขาก็ให้แอด แล้วบอกว่า ตอนนั้นมันไม่ รับก็ได้แต่ว่าเกรดมันสาม อืม ไม่ตอนอีสอง ไม่มันเรียนคนละเซ
วางสวยไหม วางก่อนสวยไหม เขาบอกว่าให้เรียน คู่กันไง
อ๋อ
ได้รัศมีเขามา
<laughs>
ได้
รหัสวิชาอะไร
อีวียังไม่สวย สวยลุงอีก ได้รับข้อความเก๋ๆบ้าง ข้อความเก๋ๆ
เก๋
เคสเดี๋ยวเรียกกับพี่สาวใช่ไหม เดี๋ยวเรียกกับพี่สาวใช่ไหมต่อไป วีแปลเสร็จแล้วนะ แปลเสร็จแกแอส
เชอรี่ ตอนเธอเดินเข้ามา นิ่งมากเลยอ่ะแล้วก็ให้นิ่ง
เออหญิงแม่สาว
สาว
เราอะทำงานปลายปีเราไม่กว่า ถ้าจะถึง20,000ต้องแบบ ต้องแล้วต้องบรรจุ เดือนละ10,000 กว่าก็ประมาณโลก่อน ไม่หรอกต้องทำให้ปลายปี ถ้าที่ที่ไม่ค่อยดี อันที่สองคือหนี้รถบัส แล้วมันจบ
อ่ะฮัลโหล ช่วงรอเพื่อนเข้าห้องน้ำลองเปิดไปในชีตหน้าสุดท้ายครับ ในชีตหน้าสุดท้ายจะมีคำว่า review principal points นะครับเดี๋ยวลองมาดูสิครับว่าถึงตรงนี้เราตอบคำถามได้ไหม นะครับก็ลองดูว่าข้อที่1เนี่ย describe the structure features of DNA and RNA นะครับถ้าเกิดให้อธิบายเกี่ยวกับโครงรูปโครงร่างของ DNA และ RNA อธิบายได้ไหม How they similar นะครับดูอันสุดท้าย how they similar ตอบได้ปะ อาทิตย์ อ่ะทิปตอบข้อที่หนึ่งสิ how they similar and how they are different อ่ะ <laughs> เออเลือกง่ายดี similar ก็ฟอสเฟตเหมือนกัน <laughs> มีอะไรอีก มีอะไรอีกไหมที่ อืม แล้วมีอะไรอีกไหม